สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูน้ำตาลเช่นเคยนะคะ เราจะมาเรียนกันในวิชาคณิตศาสตร์ค่ะเด็กๆ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วก่อนเข้าสู่บทเรียน คุณครูน้ำตาลจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องอากาศรอบตัวเรากันค่ะ พร้อมกันแล้วไปกันเลยค่ะ เรามาดูกันนะคะ อากาศรอบตัวนะคะเด็กๆ อากาศมีอยู่ทุกหนทุกแห่ง แต่เด็กๆจะไม่สามารถจับต้องได้นะคะ เรามาดูคุณสมบัติของอากาศกันค่ะ อากาศเป็นสสารที่มีสถานะเป็นก๊าซ ซึ่งมีคุณสมบัติฟุ้งกระจายได้ อากาศส่วนใหญ่ไม่สามารถมองเห็นได้นะคะ แต่เด็กๆสามารถรู้สึกได้นะคะ มีความรู้สึกได้ว่า อุ๊ย อ่ะ คุณครูคะ ทำไมวันนี้อากาศหนาวจังเลยค่ะ คุณครูครับ ทำไมวันนี้อากาศร้อนจังเลยครับ เป็นต้นนะคะเด็กๆ ข้อต่อไปค่ะ ประโยชน์ของอากาศนะคะ มีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิต เพราะสิ่งมีชีวิตใช้อากาศในการหายใจ พืชนะคะ ใช้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในการสังเคราะห์แสง ข้อต่อไปค่ะ โทษของอากาศนะคะ ผลกระทบจากภาวะมลพิษทางอากาศนะคะ มีอะไรบ้างเราไปดูกันนะคะ เป็นอันตรายต่อสุขภาพ สารพิษที่ระบายออกสู่บรรยากาศนะคะ ทำให้เกิดฝนกรด ทำให้เกิดปรากฏการณ์เรือนกระจกค่ะเด็กๆ น่ากลัวไหมคะ น่ากลัวมากนะคะ ฉะนั้นคุณครูฝากไว้หน่อยนะคะ ให้เด็กๆทุกคนนะคะ ช่วงนี้ โควิด สิบเก้า ยังระบาดอยู่เลยนะคะ เราช่วยกันเนาะเด็กๆ สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะคะ แล้วก็ใช้เจลล้างมือด้วยนะคะเด็กๆ จะได้ปลอดภัยจากโรคร้ายนะคะ แล้วก็เชื้อโรคนะ เด็กๆหยิบหนังสือเรียนขึ้นมาเลยนะคะ หยิบวิชาคณิตศาสตร์ขึ้นมาค่ะ แล้วเปิดไปหน้า สามสิบสี่ ค่ะเด็กๆ เรามาดูกันนะคะ โจทย์เขาให้ไว้ว่ายังไงบ้างนะคะ เขียนตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่างให้สัมพันธ์กับภาพและลากเส้นโยง ภาพกับคำตอบให้สัมพันธ์กันค่ะเด็กๆ งั้นเราไปเริ่มกันเลยนะคะ รถจิ๊ปนี่ของประเทศฟิลิปปินส์มีจำนวนเท่าไหร่คะเด็กๆ หนึ่ง สอง ใช่ไหมคะ เด็กๆเขียนสองลงไปค่ะ ฝั่งนี้ล่ะคะ ฝั่งนี้มีหนึ่งใช่ไหมคะเด็กๆ ฝั่งนี้มีหนึ่ง เติมหนึ่งลงไปเลยค่ะ ฉะนั้น สองบวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่คะเด็กๆ สองบวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่คะ เด็กๆนับรถนะคะ หนึ่ง สอง สาม รถมีกี่คันคะเด็กๆ มีสามคัน ฉะนั้นเราโยงไปตรงไหนคะ เราก็โยงมาหาสามนะคะ ถูกต้องค่ะ ข้อต่อไป จักรยานนะคะ เด็กๆ จักรยานรถของประเทศเวียดนาม มีกี่คันคะเด็กๆ นับฝั่งนี้ก่อนนะคะ หนึ่ง สอง ฝั่งนี้มีกี่คันคะ หนึ่งคัน สองคัน ใส่สองลงไปค่ะ ฝั่งนี้มีกี่คันคะเด็กๆ หนึ่งคัน สองคัน ฝั่งนี้ก็มีสองคันเหมือนกันค่ะ ฉะนั้นเด็กๆคะ สองบวกสองเป็นเท่าไหร่คะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แสดงว่ารถจักรยานของประเทศเวียดนามมีสี่คันใช่ไหมคะ งั้นเราก็โยงไปหาเลขสี่เลยค่ะ เก่งมากค่ะ ไหนใครทำถูกบ้างคะ ทำทันไหมเอ่ย เรามาทำแบบฝึกหัดในใบงานกันนะคะเด็กๆ เรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ สามลบหนึ่งเท่ากับสอง ในตัวอย่างเขาเขียนไว้นะคะ สามลบหนึ่งเท่ากับสอง แล้วก็เด็กๆจะต้องมาระบายสีนะคะ ระบายสีในรูปดอกไม้นะคะ อ่า เราตัดออกไปหนึ่งดอกใช่ไหมคะเด็กๆ เราก็จะต้องระบายสีในรูปดอกไม้หนึ่งดอกค่ะ งั้นเด็กๆดูคุณครูเป็นตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะทำให้ดูนะคะ เด็กๆทำตามเลยนะคะ สามลบสองเหลือเท่าไหร่คะเด็กๆ สามลบออกสองเหลือเท่าไหร่คะ หักออกสอง หนึ่ง สอง เหลือเท่าไหร่คะ เหลือหนึ่ง เด็กๆเขียนหนึ่งลงไปค่ะ ทันไหมเอ่ย อ่า ฉะนั้นเด็กๆจะต้องระบายสีรูปดอกไม้กี่ดอกคะเด็กๆ สองดอกเก่งมากเลยค่ะ เรามาระบายกันเลยนะคะ เด็กๆระบายให้สวยๆนะคะ สีสันสวยงามไปเลย ตรงก้านดอกไม้จะเป็นสีเขียวเราก็ระบายสีเขียวไปเลยนะคะเด็กๆ ดอกไม้เด็กๆสวยกันไหมคะ ข้อต่อไปนะคะ สี่ลบสอง เท่ากับ สี่ลบสอง เหลือเท่าไหร่คะเด็กๆ เอาสี่ตั้งค่ะ ยกขึ้นมาสี่นิ้วเหมือนคุณครูเลย หักออกไปสอง หนึ่ง สอง เหลือเท่าไหร่คะ เหลือสอง เขียนสองลงไปค่ะ ฉะนั้นข้อนี้เด็กๆจะต้องระบายสีรูปดอกไม้กี่ดอกคะเด็กๆ สองดอกนะคะ เก่งมากเลยค่ะ งั้นเรามาระบายกันเลยนะคะ เด็กๆชอบสีไหน ระบายสีนั้นได้เลยนะคะ ระบายลงไปสวยๆนะคะ ของคุณครูน้ำตาลเสร็จแล้วนะคะ ของเด็กๆเสร็จหรือยังเอ่ย ถ้าเสร็จแล้วไปข้อต่อไปเลยค่ะ หกลบสาม เหลือเท่าไหร่คะเด็กๆ หกลบสาม เหลือเท่าไหร่คะ อ่า เด็กๆเอาหกตั้งนะคะ หกตั้งค่ะ ลบออกสาม หนึ่ง สอง สาม เหลือเท่าไหร่คะ เก่งมากเลยค่ะ เหลือสาม เขียนสามลงไปค่ะ ฉะนั้นข้อนี้เด็กๆจะต้องระบายสีรูปดอกไม้กี่ดอกคะเด็กๆ สามดอกนะคะ เก่งมากเลยค่ะ งั้นเรามาระบายกันเลยนะคะ ระบายสวยๆนะคะเด็กๆของคุณครูน้ำตาลเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆเสร็จหรือยังเอ่ย เสร็จแล้วไปข้อต่อไปเลยค่ะ ข้อต่อไป สองลบหนึ่ง สองลบหนึ่งได้เท่าไหร่คะ เด็กๆ ชูขึ้นมาสองนิ้วเลยค่ะ สองลบหนึ่ง สองหักออกหนึ่ง เหลือเท่าไหร่คะ เหลือหนึ่ง เขียนหนึ่งลงไปเลยค่ะ ฉะนั้นข้อนี้เด็กๆจะต้องระบายสีรูปดอกไม้กี่ดอกคะ เก่งมากเลยค่ะ งั้นเรามาระบายกันเลยค่ะ ระบายรูปดอกไม้หนึ่งดอกนะคะ ถูกต้องค่ะเด็กๆ ไปข้อต่อไปเลยนะคะ ห้าลบสอง ห้าลบสอง เหลือเท่าไหร่คะเด็กๆ เอาห้าตั้งค่ะ ยกนิ้วขึ้นมา ห้าลบออกสอง หนึ่ง สอง เหลือเท่าไหร่คะ เหลือสาม ใส่สามลงไปค่ะ ข้อนี้เด็กๆจะต้องระบายสีรูปดอกไม้กี่ดอกคะ สามดอกนะคะเด็กๆเก่งมากค่ะ เรามาระบายกันเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ไปข้อต่อไปเลยค่ะ ข้อต่อไป ห้าลบสาม เท่ากับ ห้าลบสาม อ่า เด็กๆยกนิ้วขึ้นมาค่ะ ยกนิ้วขึ้นมา ห้า นิ้วนะคะ เอาห้าตั้งค่ะ ลบออกสาม หนึ่ง สอง สาม เหลือเท่าไหร่คะ เก่งมากเลยค่ะ เหลือสอง เขียนสองลงไปค่ะ ฉะนั้นข้อนี้เด็กๆจะต้องระบายสีดอกไม้กี่ดอกคะ สามดอกใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ งั้นเรามาระบายกันเลย อย่าลืมนะคะเด็กๆว่าเราระบายสีสันจะได้สวยงามนะคะ สดใสสวยงามไปเลย อ่า เสร็จแล้วนะคะ ไปข้อต่อไปเลยค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ หกลบห้าเหลือเท่าไหร่คะ หกลบห้าได้เท่าไหร่คะเด็กๆ เอาหกตั้งค่ะ ยกนิ้วขึ้นมาหกนิ้วค่ะ อ่า นับพร้อมกันนะคะ หกลบห้านะคะ เอาออกห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ฉะนั้นเหลือเท่าไหร่คะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ เหลือหนึ่ง เขียนหนึ่งลงไปค่ะ ฉะนั้นข้อนี้เด็กๆจะต้องระบายสีดอกไม้กี่ดอกคะ ห้าดอกเลยนะคะเด็กๆ งั้นเรามาระบายพร้อมกันค่ะ เด็กๆระบายสวยๆนะคะ ของคุณน้ำตาลอาจไม่สวยนะ แต่ว่าเด็กๆระบายสวยๆเลย ทำทันไหมคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ อ่า เด็กๆคะ เราทำแบบฝึกหัดกันเสร็จหมดแล้วนะคะเด็กๆ ช่วงท้ายนี้ครูน้ำตาลขอฝากนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ทบทวนนะคะ บวกเลขลบเลขนะคะ จะได้จำได้นะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ช่วงนี้โควิดระบาดเยอะนะคะ ฝากเด็กๆช่วยใส่แมสนะคะ อยู่บ้านเนาะ แล้วก็ล้างเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ เด็กๆ เราจะได้ปลอดภัยจากเชื้อโรคค่ะ วันนี้คุณครูน้ำตาลไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ